คือรถบรรทุกนะครับมาซื้อฝุ่นข้าวโพดนะครับ เดินทางมาจากจังหวัดสุโขทัย สอบถามรถคันนี้ สามารถบรรทุกได้ 7 ตันด้วยกันนะครับ 7,000 กิโลนะครับ เดินทางมาจากจังหวัดสุโขทัย ส่วนปิกอัพคันนี้บรรทุกได้ 3 ตันนะครับ เดินทางมาตั้งแต่ตี 3 ตี 4ว่าอย่างนั้นนะครับ ก็มาซื้อฝุ่นข้าวโพดไปเลี้ยงวัวที่จังหวัดสุโขทัยนะครับ เห็นไหมครับ ขนาด เกษตรกรต่างจังหวัดนะครับ ตั้ง สุโขทัยนะครับ เดินทางมาซื้อจังหวัดน่านนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ผมถึงบอกนะครับว่าเมืองน่านเหมาะที่จะเลี้ยงวัวครับ อันนี้เจ้าแดงซ่านะครับ เป็นครั้งแรกที่ผม มาซื้อฝุ่นข้าวโพดที่ลานแห่งนี้นะครับ ปกติก็จะซื้อแบบให้เขา ตักใส่ กระสอบเลยนะครับ วันนี้ใช้รถมาบรรทุก แบบนี้เลยนะครับ ที่นี่ก็จะมีบริการ